สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีธนู เรามาอัปเดตสถานการณ์ความรักใน สิบห้า วันนี้ของคุณกันนะคะ คนที่ทราบเวลาเกิดชัดเจนนะคะ เช็คลัคนาแล้วอยู่ธนูสามารถดูได้เลย คนที่ไม่ทราบเวลาเกิดที่ชัดเจนนะคะ ก็ใช้วันเดือนปีเกิดดูตามราศีได้ ผู้ที่เกิดในราศีธนูได้แก่ผู้ที่เกิดในวันที่ สิบหก ธันวาคมถึงวันที่ สิบสี่ มกราคมนะคะ ใครที่ทราบทั้งลัคนาและราศีก็สามารถดูควบคู่กันได้เลย มาค่ะ เรามาเช็คกันว่าสถานการณ์ความรักใน สิบห้า วันนี้ของชาวลัคนาราศีธนูจะเป็นเช่นไร ความรักความสัมพันธ์ของคุณ ไพ่ใบแรก Confidence ความมั่นใจในตัวเอง Passion Magnetic Attraction แรงดึงดูดมหาศาล Regrets Mistakes ความเสียใจในความผิดพลาดที่เกิดขึ้น ความเสียใจ Courage แล้วก็ Strength นะคะ มีคนที่เขากำลังเสียใจบางสิ่งบางอย่างในสิ่งที่เขาทำผิดพลาดไปกับคุณ กำลังรวบรวมความกล้า ที่จะส่งข้อความหาคุณ คนคนนี้พยายามหลายครั้งหลายหนนะคะ ที่จะพิมพ์ข้อความที่ดีงาม ส่งมาถึงคุณ อยากจะอธิบายบางเรื่องบางราวให้คุณได้ทราบนะคะ เป็นไปได้นะว่าในตอนนี้เนี่ยพวกคุณมีประเด็นกันนะคะ ในเรื่องของการไม่ลงรอยกัน การขัดแย้งบางสิ่งบางอย่าง ใต้สำรับ self esteem การตระหนักรู้ถึงคุณค่าในตัวเอง แน่นอนเลยว่าระยะนี้เนี่ยชาวธนูคุณมีประเด็นกับคนรักของคุณแล้วล่ะนะคะ ตอนนี้เนี่ยคุณรู้สึกว่าคุณนั้นมั่นใจในตัวเองมากขึ้นว่าคุณนั้นเป็นคนรักที่ดีงามแล้วเพียบพร้อมสำหรับความรักครั้งนี้แล้ว คุณทำดีที่สุดเท่าที่คนคนหนึ่งจะทำได้แล้วให้กับความรักของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในสถานการณ์ที่ผ่านมานะคะ คนรักของคุณในตอนนี้เขาเสียใจ หากเขาทำผิดพลาดสิ่งใดกับคุณ ไม่ว่าจะทำให้คุณเข้าใจผิด ทำให้คุณน้อยอกน้อยใจ หรือทำให้คุณสงสัยในคุณค่าของตัวเอง เขาเสียใจค่ะ คนคนนี้อยากจะส่งข้อความหาคุณนะ หากคุณไม่ได้บล็อกเขานะคะ เขาก็อาจจะกำลังพิจารณาว่าจะส่งข้อความไหนดีที่คุณอ่านแล้ว คุณเห็นแล้ว คุณจะรู้สึกว่า เข้าใจ ในความคิดของเขาว่าเขานั้นรู้สึกผิด สำนึกผิดจริงๆนะคะ ในกรณีนี้หากคุณบล็อกเขาเนี่ย เขาก็พยายามส่งข้อความหาคุณแล้วนะ แต่ส่งไม่ได้นะคะ เรามาดูกันว่าสถานการณ์ความรักใน สิบห้า วันของชาวลัคนาราศีธนูเป็นเช่นไร ความรักของคุณ สิบห้า วันนี้ค่ะ ไพ่ใบแรก Eight of Swords การเอาชนะอุปสรรคและปัญหาสิ่งที่เกิดขึ้น สิ่งที่มีประเด็นกันบางเรื่องบางราวนะคะ Two of Swords การตัดสินใจ การตัดสินใจเลือกบางสิ่งบางอย่าง เลือกในสิ่งที่ถูกต้อง เลือกสิ่งที่ชัดเจนกับตัวเอง Four of Swords โอ้ มีแต่ไพ่ดาบทั้งนั้นเลยนี่ ชาวธนู คุณอยากจะหยุดพักความสัมพันธ์คุณอยากจะหยุดพักความสัมพันธ์ คุณรู้สึกว่าคุณมีความเหน็ดเหนื่อยบางสิ่งบางอย่าง คุณไม่ได้รับความชัดเจนในความสัมพันธ์ หรือคุณอาจจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้คุณไม่รู้จะไปต่อยังไงซ้ายหรือขวา มันเป็นอะไรที่เลือนลาง ความรู้สึกที่จับต้องไม่ได้ ความรักที่ไม่สามารถที่จะสัมผัสได้ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณกันแน่นะคะ Tower จบแบบกระทันหันเลย จบเลยนะคะ การจบแบบกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว การที่คุณนั้นพังความสัมพันธ์หรือคนรักของคุณนั้นก็ได้นะ พังความสัมพันธ์กันไป จากที่หยุดนิ่ง จากที่ลังเลใจในตอนนี้ คุณตัดจบกับเขาเลยอะนะคะ ไม่ให้โอกาสอะไรอีกต่อไปนะ ในตอนนี้เนี่ยคนรักของคุณเขารักคุณมากนะคะ คุณรู้ไหมว่าเขายังมี passion กับคุณอยู่ เขายังมีความสนิทเสน่หา ยังอยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ อยากจะกลับมาง้อคุณ นี่แหละความรักที่มีประเด็นกัน คนที่ตัดจบกันไป คนที่เลิกกันไป เขายังอยากกลับมาหาคุณค่ะ อาจจะมีประเด็นเกี่ยวกับในเรื่องของครอบครัว ครอบครัวไม่เห็นด้วยในความสัมพันธ์ หรือคนที่คุณคบคุยอยู่ด้วยนั้น เขาอาจจะมีครอบครัวนะคะนะคะ บาง บางท่านนะคะ อาจจะคบคุยอยู่กับคนที่เขามีครอบครัวอยู่แล้ว หรือเพิ่งเลิกกับครอบครัวมาเลย หรือคุณไปเจอว่าเขานั้นมีความสัมพันธ์ที่ชัดเจนอยู่แล้ว คุณเลยตัดจบเลย คุณตัดจบทันที ไม่รออะไรทั้งสิ้นนะคะ คุณต้องการที่จะเริ่มต้นใหม่กับชีวิตของคุณเอง คุณไม่ยอมที่จะไปอยู่ในจุดที่เป็น เป็นที่สองรองใครนะ พลังงานคุณฟรีดอมมากๆ อิสระชาวธนูคุณเป็นโสดแล้วเนี่ยนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นนะ เป็นสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่คู่ควรกับที่จะอยู่ในจุดจุดนี้นะคะ คุณรักตัวเองมากพอที่จะไม่ไปอยู่ในจุดที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ดีพอตรงไหน จริงๆแล้วดีพอค่ะ คุณดีพอล้ำค่าเลยแหละนะ เรามาดูกันนะคะ สถานการณ์นี้เนี่ยจะเป็นเช่นไรต่อไป ไพ่หนึ่งดาบอยากบอกอะไรชาวลัคนาราศีธนู The Moon ถึงคุณจะมีความคิดถึงเขา ถึงคุณจะรู้สึกว่าบางครั้งแล้วคุณก็มีอารมณ์ที่พารานอยอยู่เหมือนกันนะคะ แต่คุณก็พยายามที่จะยืนหยัดให้ได้นะ คนรักของคุณเนี่ย คนในประเด็นเนี่ยนะคะ เขาเป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่ใหญ่โต เขาเป็นคนต่างชาติได้นะคะ เป็นชาวต่างชาติได้ด้วยนะ คนคนนี้เนี่ยทำให้คุณรู้สึกมีสภาวะอารมณ์ที่โหยหาแล้วคิดถึงนะ แต่ในจังหวะเดียวกับที่คุณรู้สึกว่าถึงจะคิดถึงอย่างไร ถึงจะโหยหาอย่างไร แต่ในเมื่อ ผิดที่ผิดเวลา ต่อให้จะถูกคน แต่มีเรื่องที่ผิดขึ้นมาแล้ว เกิดขึ้นมาผิดช่วงผิดเวลาแบบนั้นไปซ้อนกันแบบนี้ มันไม่ถูกต้องคุณตัดจบ The Emperor คนนี้นะคะ ในช่วงแรกเขาคงไม่ได้ง้ออะไรคุณนะ แล้วไม่มีการง้อจริงๆนะคะนี่ ในช่วงแรกนะ ที่ตัดจบที่พบเจอกันเขาอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันคลุมเครือมันไม่ชัดเจนอะนะคะ แล้วตัวเขาก็ดูมั่นอกมั่นใจในตัวเองซะเหลือเกินนะคะ เรามาดูกัน Two of Swords Two of Swords จะบอกอะไรกับชาวธนู การสื่อสารโลกออนไลน์ การสื่อสารทางไกล การติดต่อทางสื่อโซเชียลมีเดีย นะ คนคนนี้ก็พยายามที่จะติดต่อคุณมาอยู่นะคะ ถึงจะอยู่ในช่วงของคนที่มีสภาวะที่ ไม่ค่อยจะชอบง้อใครเท่าไหร่นะ อาจจะสนใจในเรื่องการงานมากๆนะคะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย ความสับสนใจที่เกิดขึ้นนะคะ ก็ต้องเคลียร์กัน เขาอยากเคลียร์กับคุณ อยากติดต่อมาหาคุณ เนี่ยการ take action นะ เมื่อดูแล้วคุณถ้าจะเอาจริงเนี่ย คนคนนี้ไม่ยอมปล่อยนะคะ ไพ่สี่ดาบอยากบอกอะไร ไพ่สี่ดาบ King of Cups คนคนนี้เขามีวาทศิลป์ดี เขาพูดจาเป็น เขาเป็นคนที่พูดจาหวานล้อมเป็นนะ เขาไม่ใช่คนหวานหรอก แต่ว่าเวลาเขาพูดเนี่ย เหมือนเขารู้ทางคุณจับทางคุณได้ว่าพูดแบบไหนแล้วคุณจะตายใจแบบเนี้ยก็ได้นะคะ คนคนนี้ โอ้ นี่ไง เป็นพลังงาน เป็นพลังงานที่เขามองว่าคุณกับเขานั้นเหมาะสมกัน แต่ใดๆแล้วนะคะ นะคะ ในกรณีนี้นะ ถึงความสัมพันธ์นี้นะคะ จะมีมากกว่าหนึ่งนะคะ อ่านตามหน้าไพ่ไปเลยนะ มีมากกว่าหนึ่งแน่นอนนะคะ คนคนนี้ก็มีความรักให้กับคุณเช่นกัน นะ ไพ่ The Tower อยากบอกอะไร The Wheel of Fortune นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ นี่เป็นโชคชะตาของคุณนะคะ Strength ความมั่นคง ความชัดเจน The Wheel of Fortune สิ่งที่จำเป็นจะต้องจบลงไปก่อน ต้องจบลงก่อน เพื่อให้รู้หัวใจตัวเองว่าจะเอาเช่นไร สุดท้าย คุณจำใจต้องจากออกมา จำใจ move on นั่นแหละค่ะ ต้อง move on ออกมาแล้ว คุณรู้สึกว่าคุณอยู่ไปก็ไม่เป็นที่รัก คุณอยู่ไปเขาก็มีคนที่เขารัก มั่นคงมากๆอยู่ สถานการณ์นี้เป็นไปได้นะคะ ที่คนคนนี้เนี่ยเขามี Empress ของเขาอยู่นะ แล้วความสัมพันธ์ของคุณนะ นะคะ บางทีก็เบรกเอาไว้ พักเอาไว้ ชะลอเอาไว้ บางครั้งอยากรักก็มา หมดรักก็ไปนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนคลุมเครือเหมือน เหมือนคุณโดนกักเอาไว้อะ เป็นพลังงานของคนที่กักคุณเอาไว้ ไม่รักแต่ก็ไม่เลิกแบบนั้นนะคะ ไพ่ Page of Wands อยากบอกอะไร Two of Cups พลังงานเนี่ยนะบอกเลยว่าคนที่เขามีความรักอยู่แล้วเนี่ยนะคะแล้วเขาก็ยังมา in love กับคุณเนี่ยนะสุดท้ายมันเป็นความหลงไหลเท่านั้นเองค่ะ ชาวธนู ถ้าคุณไม่ได้อยู่ในกรณีนี้นะคะถ้าคุณไม่ได้มีสถานการณ์แบบนี้นะ นะคะคุณฟังไปเป็นเรื่องเล่าเฉยๆก็ได้นะฟังฟังผ่านๆไปนะคะ เพราะว่าในกรณีนี้เนี่ยจะเล่าไปที่ประเด็นเดียวเลยไม่มีแล้วนะคะสถานการณ์คนโสดแล้วไปเจอคนรักแบบหวานฉ่ำชาวธนูไม่ใช่แบบนั้นนะเนี่ยในสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยสิบห้าวันของคุณเนี่ยนะคะคุณไปอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นรักเชิงซ้อนแล้วอ่ะแล้วก็พลังงานความรักของคุณนั้นเป็นพลังงานที่มีความลุ่มหลงสนิทเสน่หากันทั้งเรื่องกายภาพเป็นตัณหาเป็นราคะนะคะนะ นะคะเป็น third party situation นะคะเนี่ยเห็นไหมสิบเหรียญเขามีครอบครัวแล้วอ่ะ นะ คุณ คุณตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยนะคะแล้วคุณก็เลยรู้สึกว่าคุณอยากจะเริ่มต้นใหม่คุณอยากจะ move on แล้วคุณจะทำได้นะไพ่ไพ่ปิดจบเนี่ยเป็นไพ่ freedom นะคะอิสระนะ Page of Wands อยากบอกอะไร ความหึงหวง มันเหมือนเป็นพันธนาการเป็นยางเหนียวเป็นอะไรที่ยึดติดเกาะเกี่ยวกันเขาพยายามที่จะยื้อคุณไว้รั้งคุณไว้ด้วยความที่ยังหวงแหนคุณแต่ก็ไม่ได้ให้สถานะคุณนะคะ ไม่ได้มีสถานะอะไรที่ชัดเจนนะมาดูกันสิบถ้วยอยากบอกอะไรสิบถ้วย นี่ไง judgment การตื่นรู้การที่เขานั้นได้รับโอกาสอยู่สม่ำเสมอเลยคนคนนี้รู้ในใจดีว่าเขาต้องการอะไร Ten of Cups เนี่ยไพ่ตำแหน่งนี้เป็นไพ่ของคำแนะนำหรือปัญหาหรืออุปสรรคที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของคุณนะคะ คนคนนี้เขามีดวงดาวในดวงใจเขาอยู่แล้วเป็นไปได้เลยว่าคุณนั้นเป็นคนหน้าตาดีนะชาวธนูหน้าตาดีมากๆเลยนะ แล้วคนคนนี้เนี่ย เขาก็ธรรมดาแหละนะคะ อยากจะเด็ดดอกไม้ที่สวยงามแต่คุณรู้ไหมว่าจริงๆแล้วความรักมันคืออะไร นะ คนที่รักเนี่ยนะคะ นะความรักก็เหมือนชาวสวนนะที่ปลูกดอกไม้นะคะถ้าเขารักเนี่ยเขาจะดูแล แต่ถ้าเขาแค่หลงถ้าเขาหลงเขาอยากได้เนี่ยเขาก็จะเด็ดมัน นะคุณดูด้วยนะคะว่าเขาทนุบำรุงดูแลคุณหรือเขา เอ่อเด็ดดอมคุณแล้วก็ หายไปถึงเวลาที่ จะต้อง แยกตัวนะดูสิคะ เหมือนพลังงานของชาวธนูเนี่ยรู้สึกว่าคุณอยู่ตรงจุดนี้ไม่ได้อีกต่อไปแล้วเนี่ยแล้วก็เป็นไพ่เดทเนี่ยดูสิคะไพ่เดทอยากบอกอะไรชาวธนู คุณตัดใจยากนะแต่คุณทำ คุณคุณยอมเลยต่อให้จะเจ็บเท่าไหร่แต่ถ้ามันจบคุณยอมนะคะเนี่ยคุณบล็อกคุณปิดกั้นคุณคุณล้อมรั้วแบบไม่ให้เขาเข้ามาเลยคุณเงียบใส่เลยนี่นะคะพลังงาน The Hermit ขออภัยนะคะวางไพ่แรงไปหน่อย ไพ่ The Hermit คุณใช้ความเงียบนี้เยียวยาตัวเองนะคะคุณใช้พลังงานความนิ่งเฉยเงียบสงบและอยู่ในจุดของตัวเองคุณอาจจะไปบำเพ็ญแบบนี้ก็ได้นะ The Hermit นะคะคุณอยู่ในช่วงของการปลีกวิเวกนะ การเริ่มต้นใหม่กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณอีกไม่ช้าชาวธนู หนึ่งไม้เท้าอยากบอกอะไรชาวลัคนาราศีธนูค่ะ แน่นอน คุณมีช้อยมีตัวเลือกเยอะ คุณไม่จำเป็นต้องง้อใครด้วยซ้ำคุณมีดีไม่ต้องง้อใครเลยค่ะ มีคนดาหน้าเข้ามาให้คุณเลือกเนี่ยสารพัดสารเพเลยนะคะ บางครั้งบางที แต่เป็นเพราะอะไรวิบากกรรมอันใดนะคะ เป็น The Wheel of Fortune นี่แหละ ที่ทำให้คุณนั้นติดแงกอยู่กับสถานการณ์นี้มาอยู่สักระยะหนึ่งแล้ว จนตอนนี้เนี่ยเหมือนกับ ดาวมฤตยูคุณอาจจะถอยออกแล้วก็ได้ หรือดาววินาศต่างๆ ที่เป็นอริที่เป็นศัตรูในความรักน่ะที่เป็นดวงดาวที่ทำให้คุณอยู่ตกในภพของวินาศอะค่ะ นะทีนี้แล้วเนี่ยกลายเป็นว่าคุณเห็นความสำเร็จของตัวเองแล้ว คุณเห็นว่าตัวเองมีค่าแค่ไหน คุณมองเห็นสิ่งดีๆในตัวเองคุณเองมากมาย แล้วมีจริงๆ คุณเนี่ยเห็นไหม คุณทำงานเก่งด้วย คุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องการงาน คุณไม่ได้ทำงานอย่างเดียวทำงานหลายอย่าง แล้วคุณก็เป็นคนหน้าตาดี คุณมีเซนส์แล้วคุณก็มีเสน่ห์มากๆนะคะ คุณมีเซนส์ว่าใครชอบคุณ พลังงานไหนความรักไหนจะไปได้ แล้วคุณก็มี choice มีทางเลือกเยอะแยะมากมายนะคะ ในตอนนี้เนี่ยคุณกลับมารักตัวเองเต็มที่แล้วนะ การรอคอยอย่างไร้ความหวังเนี่ยค่ะ มีจุดจบเป็นโศกนาฏกรรมเสมอไปไหม ใครจะตอบได้ นะ แต่มีคนรอดตายจากการได้แต่รอด้วยเหรอคะ คุณทุ่มทิ้งหัวใจให้เขาไปมากมายเกินกว่าที่จะหันหลังกลับนะ แต่ถ้าว่าปีศาจยังคงอยู่ในตัวเขาเสมอ ความรักไม่ได้อ่อนโยนกับคุณอีกต่อไป ทั้งนี้แล้วเนี่ยนะคะ สิ่งที่บ่งบอกตัวตนของคุณอย่างแท้จริงเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ความสามารถของคุณ แต่เป็นสิ่งที่คุณเลือกต่างหาก สิ่งที่บอกว่าตัวตนของคุณเป็นเช่นไร อยู่ในสิ่งที่คุณเลือก คุณเลือกที่จะอยู่จุดไหน ถ้าคุณกล้าหาญได้ง่ายๆ คุณถามตัวเองว่า ถ้าคุณกล้าหาญได้ง่ายๆ คุณกล้าหาญจริงไหม ถ้าความอดทนแล้วคุณทำได้ง่ายๆ คุณลองถามตัวเองว่านั่นคุณอดทนแล้วจริงๆหรือเปล่า นะคะ สุดท้ายน่ะ เขาก็ทำเพียงแค่นั้น ทำแค่เหมือนจะหลงรัก ทำให้คุณมีความหวังและความสับสนที่หนักอึ้งอยู่ในหัวใจ ให้คุณทำปัจจุบันให้ดีก่อนในตอนนี้ทำปัจจุบันให้ดีแล้วใครจะอยู่กับคุณในอนาคตคุณค่อยไปว่ากัน บางอย่างห้ามไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้แก้ไม่ได้ ถ้าคิดที่จะหยุดคนอื่น ก็ให้หยุดที่ตัวเองนั้นง่ายกว่า ง่ายกว่ามากๆเลย อะไรที่ใช่ก็คือใช่ แล้วเขาจะแสดงออกมาให้คุณรู้โดยที่คุณไม่ต้องร้องขอเลย ส่วนอะไรที่ไม่ใช่นะ ต่อให้คุณพยายามฝืนหรือเสียเวลาทุ่มเทไปกับสิ่งสิ่งนั้นมากมายแค่ไหนอ่ะ เขาก็จะไม่เห็นคุณค่าของคุณเลยอะค่ะ นะคะ ดังนั้นเนี่ยเดินออกมา การที่คุณเดินออกมาจากเขานั่นแปลว่าคุณเลือกสิ่งที่ดีกว่าให้กับตัวเองแล้วนะ ชีวิตของคุณมีทางเลือกมากมายนะคะ หยุดเป็นตัวร้ายในชีวิตของตัวเองด้วยการพยายามไปเป็นฮีโร่ในชีวิตของคนอื่น แล้วคุณจะมีความสุขขึ้นเยอะเลยนะคะ คุณไม่จำเป็นต้องไปอดทนอยู่กับอะไรแบบนั้นเลยนะคะ อืม รักคนที่พร้อมที่จะมีคุณจริงๆคนที่พร้อมจะให้คุณมีตัวตนในพื้นที่ของเขาคนที่กล้าจะชัดเจนกับคุณกล้าที่จะอวดคุณคนที่ชัดเจนในความสัมพันธ์แล้วซื่อสัตย์ให้เกียรติคุณเสมอๆอย่างนั้นนะคะคุณจะมีความสุขมากๆเลยถ้าคุณลุกขึ้นสู้คนที่ทำให้คุณอ่อนแอลงทุกวันได้แล้วคุณจะดีขึ้นมันมีความหมายต่อชีวิตของคุณนะคะ นะ ดังนั้นแล้วเนี่ยบอกว่าการที่ไม่มีคนรักเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวเลยแต่ถ้าการที่คุณมีคนรักแล้วคุณต้องคอยระแวงไม่ไว้ใจไม่ว่าเขาจะไปทำอะไรลับหลังคุณหรือเปล่าแบบนั้นน่ะมันเหนื่อยกว่าอีก เรามาดูกัน นะคะ Freedom อยากบอกอะไรชาวธนูนะคะใครที่มีคนรักก็อย่าหานอกใจเลยค่ะไม่รักก็บอกไม่รักไม่ใช่ไปทำลับหลังรู้ไหมว่ามันทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยรู้สึกแย่แล้วฝังใจกับเรื่องอุบาทจากคุณขนาดไหน นะเรามาดูกันนะคะ Freedom อยากบอกอะไรชาวลัคนาราศีธนู แปดเหรียญตอนนี้คุณเอาเวลามาสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะชาวธนูคุณโฟกัสอยู่กับในเรื่องของการงานสร้างอาชีพสร้างตัวตนอยากเก็บเงินสร้างความมั่นคงให้ชีวิตและ The Sun ค่ะยินดีด้วยคุณหลุดพ้นจากวิบากกรรมแล้วชัยโยโหฮิวเลย High Priestess ค่ะ คุณอาจจะ ทำงานเกี่ยวกับการเยียวยาผู้คนได้ก็ได้นะคะคุณเป็นคนมีเซนส์มีสัมผัสนะเนี่ย นะคะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลยพลังงานของคุณนะคะหลังจากนี้ถ้าคุณหลุดพ้นจากวิบากกรรมตรงนี้ไปได้นะชีวิตคุณจะมีความรุ่งเรืองเฟื่องฟูในเรื่องของการเงินการงานนะคะแล้วคุณจะมีสติปัญญาญาณอย่างรู้ค่ะมีภูมิปัญญาที่สูงขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเหมือนกับพอคุณสลัดสิ่งที่ไม่คู่ควรสิ่งที่ไม่เสมอกันคนที่เขาไม่เสมอกับคุณไปได้เนี่ย มันเหมือนกับพลังงานคุณบินฉิวเลยอะนะพลังงานคุณพอหลุดออกจากบ่วงวิบากกรรมที่ทำผิดศีลธรรมได้เนี่ย ทำให้แผ่นดินสูงขึ้นนะ นะแบบนั้นเลยนะคะ ทำให้ ชีวิตของคุณดีขึ้นด้วยนะไปในทิศทางที่คุณอาจจะเข้าทางธรรมมากขึ้นนะคะ ถ้าคุณไม่รีบสร้างชีวิตในวัน ในวัยที่สามารถทำงานหนักได้สุดท้ายแล้วอนาคตก็จะบังคับให้คุณต้องทำงานในวัยที่ไม่ควรจะสร้างชีวิตแล้วในตอนนั้นนะ นะคะในตอนนี้เนี่ยมีแรงก็ลุยไปเถอะนะคะลุยไปก่อนนะคะกับเรื่องการงานถ้าคุณตกหลุมรักใครแล้ววันหนึ่งคุณรู้ว่าเขาไม่ได้มีแค่คุณหรือเขาทำให้ คุณตกอยู่ในสถานการณ์ของความสับสนกังวลใจนั้นคุณก็ถอยออกมา ถึงจะเจ็บแต่ก็ต้องจบเหมือนคนที่เป็นโรคมะเร็งร้ายถ้าไม่รักษา ก็ ก็ไม่ไม่ไม่หายนะคะ บางครั้งก็ต้องตัดทิ้งเลยด้วยซ้ำตัดทิ้งอวัยวะหนึ่งเพื่อรักษาชีวิตต่อไปอะนะ โลกเป็นเหมือนโรงละครค่ะมีรักมีชังมีแข่งแย่งชิงดีมีโกรธมีเกลียดอิจฉาริษยาแต่โลกก็เป็นอย่างนี้ คุณเป็นเพียงผู้ดูก็พออย่าไปหลงกับสิ่งนั้นนะคะ ชีวิตที่ไร้เป้าหมายและไร้ทิศทางนั้นมันมีค่าใช้จ่ายสูงกว่าชีวิตที่ทำงานหนักเพื่อเป้าหมายจนสำเร็จนะอย่าไปเสียดายอะไรกับสิ่งที่ไม่เคยเป็นของคุณตั้งแต่แรกอยู่แล้วเลยนะคะให้คุณนั้นตั้งเป้าหมายในชีวิตเพราะคุณไม่มีทางรู้เลยว่าชีวิตที่ไม่มีเป้าหมายจะพาคุณไปสู่จุดจบแบบไหนให้คุณควบคุมชีวิตนะคะควบคุมชีวิตตัวเองมากกว่าที่จะปล่อยให้ชีวิตไหลไปหรือขึ้นอยู่กับน้ำมือของคนอื่น นะคะพึงทำชีวิตให้มีสามงาม ภายนอกสวยงามภายในงดงาม สติปัญญางอกงาม และอย่างนี้เนี่ยค่ะนะคุณจะไม่ใช่ผู้ที่ถูกเลือกอีกต่อไป แต่คุณจะเป็นผู้เลือก นะ นะคะการที่รักตัวเองนั้นคุณจะต้องเริ่มจากการเข้าจิตเข้าใจหัวใจตัวเองก่อนนะคะเข้าใจว่าตัวเองนั้นต้องการอะไรหัวใจคุณนั้นกำลังเรียกร้องหาอะไรนะคะในสิ่งที่ถูกต้องหรือเปล่าถ้ารู้ว่าทำสิ่งนี้แล้วโอเคแหละปลายทางแล้วไม่แฮปปี้แน่ๆนะคะอาจจะมีความสุขได้ชั่วคราวนะคุณก็ลองดูตัดสินใจดูว่า คุณจะจมทุกข์อยู่กับตรงนั้นหรือลองออกมาแล้วเชิดหน้าเงยหน้าขึ้นไป แล้วก็มองหาคนที่เขาพร้อมจะมีคุณให้เกียรติตัวเองโดยการตั้งใจใช้ชีวิตให้ดีแล้วเคารพตัวเองค่ะ เชื่อมั่นเสมอนะคะว่าคุณมีคุณค่าพอที่จะเป็นที่รักของใครสักคนแล้วคุณเป็นเช่นนั้นจริงๆนะ เรามาดูกันนะคะว่าไพ่สำรับนี้อยากจะแนะนำอะไรกับชาวลัคนาราศีธนู Why ทำไมอ๋อไพ่ถามว่าทำไมนะคะอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ที่ถามตัวเองว่าทำไมทำไมถึงจะต้องเป็นแบบนี้ทำไมจึงจะต้องเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับคุณนะคะอย่างที่บอกว่าคนเราเนี่ยเกิดมาชาติหนึ่งชาติหนึ่งมีกรรมแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ แต่สิ่งหนึ่งสิ่งเดียวเลยขอให้คุณนั้นรักษาระยะห่างให้เป็นอย่ายึดติดกับใครหรืออะไรให้มากเกินไปเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้ล้วนมีเข้ามาและจากไปวันใดวันหนึ่งเสมอนะคะ นะคะวิธีทำนายอนาคตที่ดีที่สุดนั้นก็คือการตัดสินใจที่ดีในวันนี้ นะคะอย่างที่บอกเลยนะผู้ชายที่คุณเจอหรือผู้หญิงที่คุณเจอเนี่ยในกรณีนี้เนี่ยนะหากเขายังไม่ใช่คำตอบของคุณนะคะแม้คุณจะต้องการเขาแค่ไหนเขาก็ไม่คู่ควรกับคุณสุดท้ายโลกก็จะต้องเหวี่ยงเขาออกไปสุดท้ายโลกก็จะเหวี่ยงเขาออกไปอ่ะ อยู่ดีนะคะอืม ไพ่ใบต่อไปเกาะมหาสมบัติ Treasure Island นะคะไพ่หมายเลขเก้านะคะ ไพ่หมายเลขเก้ามองว่าหลังจากนี้นะคะอย่างที่บอกนะคุณจะได้มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตมากขึ้นนะคะอาจจะมีการได้เดินทางท่องเที่ยวไปในที่ห่างไกลแล้วมีโชคมีลาภได้เลยเนี่ย round and round ครั้งแล้วครั้งเล่า คุณอาจจะถามตัวเองอยู่เสมอเลยว่าทำไมต้องเป็นแบบนี้ ทำไมจะต้องเกิดเหตุการณ์อย่างนี้กับคุณในชีวิตในรอบนี้เวลานี้ประมาณนี้ครั้งแล้วครั้งเล่าหลายครั้งหลายคราเพราะอะไร เพราะคุณอาจจะไม่ได้ ไม่ได้สนใจกับอดีตที่ผ่านมาว่ามันเป็นแบบนี้ แล้วมันก็จะจบแบบนี้ พอคุณทำบททดสอบไม่ผ่านครั้งแล้วครั้งเล่า คุณก็จะเจอเหตุการณ์แบบนี้ครั้งแล้วครั้งเล่าจนกว่าคุณจะตระหนักรู้ถึงคุณค่าในตัวเองขึ้นมานั่นแหละเนี่ย self esteem และ independent เนี่ยค่ะ ชาวธนู ไพ่มีหมายเลข ยี่สิบห้า หมายเลข เก้า และหมายเลข สามสิบเอ็ด นะคะ ถ้าคุณผ่านบทเรียนนี้ไปไม่ได้ สุดท้ายคุณก็จะถูกกดให้อยู่ในจุดที่คุณจะต้องไปเจอแบบนี้อีกนะคุณก็จะต้องไปเจอ quest แบบนี้อีก ต่อให้อนาคตผ่านไป คุณก็จะไปเจอความรักที่ ที่อลหม่านแล้ว complicated อะซับซ้อนแบบนี้อีกนะคะ อืม อย่างที่บอกว่าไม่มียาใดรักษาความรักได้นอกจากการรักให้มากขึ้น รักตัวเองอะให้มากขึ้นนะคะ รักตัวเองให้มากขึ้นนะ ให้คุณอยู่ใกล้คนที่เป็นมิตรต่อสุขภาพใจแล้วห่างไกลกับคนที่เป็นภัยต่อสุขภาพจิต นั่นอาจจะดีที่สุดเลยนะคะ อืม การรักตัวเองนั้นไม่ยากเลย ถ้าคุณผ่านตรงนี้ไปได้นะ คุณก็จะไม่เจออีกนะ สถานการณ์แบบนี้นะคะ มีแหละนะคะ ความสัมพันธ์ที่เป็นเดวิลแล้วคุณอาจจะรู้สึกว่าโอ้คุณรักเขามากๆเลย คุณผูกพันกับเขามากๆ แต่คุณลองพิจารณาดูอีกครั้งหนึ่งว่า หากคุณเจอเขาในเวลาที่ไม่ถูกต้องแล้วเขามีคนรักอยู่แล้ว หากคนรักของเขาในตอนนั้นเป็นคุณแล้วมีคนอื่นที่พยายามที่จะเข้ามาแทรกแซงแล้วไม่คิดจะยอมแพ้เลย คุณจะรู้สึกยังไงนะคะนี่แหละค่ะมันอาจจะเป็นในเรื่องของวิบากกรรมที่ทำให้คุณต้องรู้สึกถึงความเจ็บปวดแบบนี้อย่างนี้ เพราะกรรมคือการกระทำพฤติกรรมก็คือกรรมจากการกระทำนั่นแหละค่ะนะหากคุณอยากจะผ่านบททดสอบนี้ไปให้ได้แล้วไปเจอความรักแท้ของคุณในอนาคตอ่ะคนที่เป็น The Sun ของคุณคนที่คู่ควรกับคุณนะคะคุณก็จะต้องเห็นค่าตัวเองให้ถึงที่สุด อย่าโกรธเกลียดตัวเองในอดีตเลยนะคะผ่านไปแล้วก็ผ่านไปผ่านไปแล้วก็ช่างมันนะถ้าไม่ใช่เพราะตัวตนคุณในวันนั้นก็คงไม่มีตัวตนของคุณในวันนี้กลับมารักและขอบคุณตัวเองในทุกๆเวอร์ชันกันนะคะเป็นธรรมดาแหละเนาะเวลาตกหลุมรักใครนะคะมันจะเหมือนคุณอยู่บนตึกแปดสิบชั้นเนาะนะคะเตรียมจะกระโดดแล้วสมองบอกว่าอย่าโดดนะลงไปเนี่ยตายแน่ๆเลยแต่หัวใจคุณเนี่ยบางครั้งก็กระซิบบอกคุณเอาเลยไปเลยฉันรู้เธอบินได้นะคะแต่บางครั้งดูนะว่าอะไรที่แท้แล้วอะไรที่ถูกต้องนะคะทำในสิ่งที่ถูกต้องนะทำถูกตั้งแต่แรกสิ่งใดที่ถูกต้องดีงามอยู่ในเส้นทางที่ใช่ตั้งแต่แรกเนี่ยคุณก็จะไม่ต้องเสียใจทีหลังนะคะแล้วก็จะสามารถเชิดหน้ามีความมั่นใจได้อย่างเต็มที่เต็มเปี่ยมนะไม่ต้องไม่ต้องเสียใจค่ะไม่ต้องกลับมาเสียใจอีกซ้ำแล้วซ้ำเล่าอ่ะนะคะเรามาดูกันสถานการณ์ความรักใน สิบห้า วันนี้ของชาวลัคนาราศีธนูจะเป็นเช่นไรบทสรุปนะคะชาวธนูไพ่ใบนี้ค่ะ Self Indulgence Self Worth Value Time to Heal Shadow Work เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องเยียวยาตัวเอง เยียวยาตัวตนภายใน เยียวยาการตระหนักรู้ถึงคุณค่าในตัวเอง อะไรก็ได้เนี่ยอย่าสูญเสียตัวตน อย่าสูญเสียตัวตนในหนทางที่ที่คู่ควรกับคุณ คุณอย่าลืมว่าคุณมีคุณค่ามากมายแค่ไหนนะคะ และ health healthy choice healthy choice Self love self worth self care love life นะคะ รักตัวเอง รักชีวิตนะคะ แล้วก็รักสุขภาพด้วยนะคะ โอ้ทำไมมีแต่ไพ่ออกมาแนะนำให้ชาวธนูรักตัวเอง นั่นแปลว่าอะไร ทำไมการรักตัวเองถึงจะต้องเป็นคำแนะนำนะคะ คุณอาจจะ ลืมบางสิ่งบางอย่างไปนะ ลองถามตัวเองซิว่าหากคุณมีใคร หากคุณจะต้องตอบคำถามใครสักคนนึงว่าสิ่งใดที่คุณรักที่สุดเนี่ย นานแค่ไหนกว่าคุณจะนึกถึงตัวเอง นานแค่ไหนกว่าคำตอบนั้นน่ะ สิ่งที่คุณรักจะเป็นตัวเอง จะเป็นตัวคุณที่พูดออกมาว่าฉันรักตัวฉันน่ะ นะ อย่างที่บอกว่าการมั่นใจในตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นได้เองนะคะ ไม่จำเป็นต้องให้ใครมาบอกว่าเรามีคุณค่าแค่ไหน ไม่จำเป็นเลย และ อ๋อ นี่ไง ดาบและดอกกุหลาบ clarity truth นี่แหละกระจ่างแล้วความจริงนะคะ honor ความซื่อสัตย์ protection การปกป้อง determination นะคะ บอกได้เลยว่าจริงๆแล้วก็คุณมีมีความรักในตัวเองสูงส่งอยู่นะคะ ไพ่ดาบเนี่ยคือไพ่การปกป้อง กุหลาบเนี่ยก็คือความรักที่มี แล้วคุณจะรู้ แล้วคุณจะตระหนักรู้วันหนึ่งเลยว่าคนที่เขาเห็นคุณค่าในตัวคุณ คนที่เขารักคุณอย่างที่คุณเป็นอ่ะ คุณจะมีอิสระในการใช้ชีวิต คุณจะไม่ต้องหลบๆซ่อนๆในความรักกับใคร คุณไม่ต้องมา คุณจะไม่ต้องมีการนั่งเสียใจหรืออยู่ในมุมของคุณแล้วรอเมื่อไหร่เขาจะส่งข้อความมาหาเมื่อไหร่ที่เขาจะกลับมาบอกว่ารัก เมื่อไหร่ที่เขาจะ บอกคุณว่าเขาจะจบกับอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะ คือคุณไม่ต้องใช้ชีวิตด้วยการหล่อเลี้ยงตัวเองด้วยด้วยคำพูดที่หวานล้อมหรือฝันกลางวันเพ้อฝันของใครเลยค่ะ คุณจะรักตัวเองได้แล้วคุณจะรู้เลยว่านี่แหละค่ะ การที่รักตัวเองนั่นคือยาขนานดีเลย นะคะ เป็นเป็นจุดที่คุณจะไปยืนอยู่ตรงนั้นได้ แล้วคุณจะบอกกับตัวเองว่าโอเค วันหนึ่งในอนาคตนะ คุณจะหันหลังกลับมาแล้วคุณจะขอบคุณตัวเองมากๆเลยที่คุณไม่ยอมให้ตัวเองนั้นอยู่ในจุดจุดนี้เนี่ย จุดที่ โดนหยามเกียรตินะนะคะ อืม นะคะทำปัจจุบันให้ดีนะคะนะคะ เดี๋ยวปัจจุบันก็พาคุณห่างจากอดีตออกไปได้เรื่อยๆเอง นะคะ เส้นทางชีวิตที่สว่างจะเริ่มต้นขึ้นเมื่อนิสัยที่มืดมิดที่สุดน่ะสิ้นสุดลง นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีธนูนะ โอเคค่ะ วันนี้ก็จบคำทำนายแล้วนะคะ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็คลิกที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้หรือแอดไลน์นะคะ at sign solar หนึ่งหนึ่ง นะคะ S O L A R หนึ่งหนึ่ง พิมพ์ติดกันได้เลยค่ะ มีแอดด้านหน้านะคะ โอเค แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ